สื่อต่างประเทศได้รายงานข่าวประสงค์นิกรชาวไทยจากทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลมายังท้องสนามหลวงและบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังเพื่อถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทค่ะ สำนักข่าว AFP และสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าพระสงฆ์นิกรจำนวนมากปักหลักรอข้ามคืนที่บริเวณท้องสนามหลวงตลอดจนบริเวณโดยรอบตั้งแต่ค่ำคืนวันศุกร์ที่ 28 ตุลาคมหลังสำนักพระราชวังประกาศอนุญาตให้ประชาชนสามารถเข้าไปถวายสักการะและถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่เบื้องหน้าพระบรมโกศภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 29 ตุลาคมเป็นต้นไปซึ่งหลังจากที่ทางสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเริ่มเข้าถวายสักการะและถวายความอาลัยประชาชนจากทั่วทุกสารทิศก็ยังคงหลั่งไหลเข้ามาในบริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวังกันอย่างไม่ขาดสายแม้บางช่วงเวลาสภาพอากาศจะไม่เป็นใจก็ตาม
คุณตาสมานวัย 84 ปี หนึ่งในประชาชนที่เดินทางมาพร้อมกับครอบครัวจากจังหวัดนครสวรรค์ ได้เปิดเผยกับสำนักข่าว AFP ว่า เดินทางมาต่อแถวเพื่อรอเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมโกศตั้งแต่ช่วง1 นาฬิกา และเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ารู้สึกเหนื่อยล้าบ้างหรือไม่ คุณตาได้ตอบพร้อมกับกอดพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชไว้กับตัวหลายใบ ว่าเขาไม่มีความเหนื่อยล้าเลย เนื่องจากเป็นส่วนหนึ่งในความภาคภูมิใจและตื้นตันใจเป็นอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสได้เข้าสักการะพระบรมศพที่เบื้องหน้าพระบรมโกศ
ก่อนหน้านี้นะคะที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติหรือว่า UNGA ได้จัดการประชุมวาระพิเศษขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ 28 ที่ผ่านมานะคะเพื่อสดุดีและถวายพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งพระองค์นับเป็นบุคคลแรกที่ประชุม UNGA กล่าวถวายความอาลัยถึง2ครั้งโดยครั้งแรกคือเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคมหลังทางการไทยประกาศข่าวการเสด็จสวรรคตของพระองค์พร้อมมีการสั่งให้ลดธงสหประชาชาติลงครึ่งเสาตามสำนักงาน UN ทั่วโลกและปลดธงชาติอื่นๆลงเป็นการชั่วคราว